เล่นหลายบ่ได้อะ เจ็บตีนนะ โอ้ เป็นพระเอกแท้ พระรามมื้อนี้
มาตรฐาน
ใส่มาตรฐาน
นี่แหละครับ เดี๋ยวหมอเขาจะโชว์หน้าโชว์ตา
ต้ม ต้ม ต้มใส่ขี้เพี้ย
โอ้ย
เป็นมันเลยเนื้ออ่อนๆ
สวยเลย อะไรอย่างนี้วันละ 10 20 ตัวได้เหรอ ตื่นไปถึงตี 2 ตี 3 ได้
บ่ไปเบิ่งห้วยเฮียเด้อ
เฮียบ่ไหว มันตัวน้อย
<laughs> โต 2 นิ้ว
ทำเลตกบ่ค่อยดี มีย่างไก่อยู่นะ
มีแต่ปลาเนี่ย
อย่าโวยวายตรงนั้นมาละ จักเอามาให้หยังบ่ ใส่มันแม่จะส่งดู
รู้แล้ว วันไหนสมงมันมากินเยอะๆ ปั๊บ เดี๋ยวโทรเรียกตาโนมา
ตีไล่ปลา
ไม่ก็ว่าให้นั่นแหละ
คนห้างมันซวยปานนี้เด้ ตัวซวยปานนี้ติฮะ
กินได้สามตัวติดกันนะ ได้ไปแล้วนะ มาลงมาลงเงียบตัด โอ้ย เขาสงสัยกันบ่ได้อีกอะ
คนนี้มันยังดวงซวยปานนั้น
คนนี้อย่างไม้เขาว่า
โมโหนะแมวเนี่ย แม่งเยี่ยวใส่ไปทั่วเนี่ย บอกว่าอย่าเอามาเลี้ยง แมวเยี่ยวใส่ไปทั่วเนี่ย
ที่นะ อะไรอะ หน้าบ้านก็เนี่ย
กะละมังซื้อมาให้มันนะ กะละมังเยี่ยว บอกว่าไปเยี่ยวใส่